สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของยี่หร่า จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ยี่หร่าเป็นพืชล้มลุก ไม้พุ่มเตี้ย สูงประมาณ 50-80 เซนติเมตร ลำต้นสีน้ำตาลแก่ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกตรงข้ามกันเป็นคู่ๆ เป็นรูปกลมรี โคลนใบสอบ ปลายใบแหลม ขอบใบหยัก เป็นฟันเลื่อย ส่วนดอกจะออกดอกเป็นช่อนะคะ ส่วนเมล็ดจะมีลักษณะกลมรี เมื่อเมล็ดอ่อนจะมีสีเขียว เมื่อแก่จะมีสีดำหรือสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ยี่หร่าที่เรานำเมล็ดมาคั่วบดทำเป็นพริกแกง หรือผงยี่หร่าปรุงอาหารนั้น เป็นคนละชนิดกับยี่หร่าที่เรานำใบมาทำอาหารรับประทานนะคะ ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ และปลูกให้ถูกชนิด เพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม โดยประเภทของยี่หร่าแบ่งออกได้2ชนิดด้วยกันคือ ยี่หร่าที่มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าเทียนขาว จัดอยู่ในวงผักชี มีถิ่นกำเนิดในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนประเทศอินเดีย ยี่หร่าชนิดนี้เป็นชนิดที่เหมาะกับการนำเมล็ดมาคั่ว แล้วบดให้ละเอียดเพื่อใช้เป็นเครื่องเทศและยาหอมนะคะ ยี่หร่าอีกชนิดหนึ่งมีชื่อไทยเรียกว่า จันหอม เนียมต้น กระเพรายวน หรือโหระพาช้าง จัดอยู่ในวงกระเพรา เป็นยี่หร่าที่เหมาะกับการนำใบมาทำเป็นอาหารสำหรับรับประทานนะคะ ทีนี้เราไปฟังประโยชน์และสรรพคุณมากมายของยี่หร่ากันเลยค่ะ ยี่หร่าใช้ทำอาหารและถนอมอาหาร ยี่หร่าสามารถนำเมล็ดมาคั่วแล้วโขลกเพื่อทำเป็นพริกแกงสำหรับทำแกงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแกงกะหรี่ แกงเผ็ด แกงมัสมั่น ในส่วนของใบก็สามารถนำมาทำเป็นส่วนผสมในแกง ซุป ยำต่างๆได้ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการช่วยถนอมอาหารไว้ได้นานหลายวัน เพราะมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยดับกลิ่นคาว และฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้ จึงมักนำเมล็ดมาตำหรือป่นให้ละเอียดแล้วนำไปหมักกับเนื้อสัตว์ เพื่อยืดอายุวัตถุดิบให้เก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะ ยี่หร่าช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด จากการทดลองในหนูที่เป็นโรคเบาหวาน เมื่อให้สารสกัดยี่หร่า 6 สัปดาห์อย่างต่อเนื่องพบว่า มีฤทธิ์ช่วยลดน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และไตรกลีเซอไรด์ในเลือดและเนื้อเยื่อ รวมถึงยังช่วยลดการอักเสบของเซลล์ในตับ ทำให้ช่วยป้องกันได้หลายโรค ไม่ว่าจะเป็น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคไขมันเกาะตับ โรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน หรือโรคหัวใจ อย่างไรก็ตามยังไม่มีผลการศึกษาในมนุษย์ จึงต้องรอการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงกันต่อไปนะคะ ยี่หร่าช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี เนื่องจากทั้งเมล็ดและใบยี่หร่านั้น มีน้ำมันหอมระเหยจำนวนมาก จึงส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยให้ย่อยโปรตีนได้ง่าย ลดอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากระบบขับถ่ายทำงานผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นปวดท้อง แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ และอาการลำไส้แปรปรวนอื่นๆ แต่เนื่องจากผลการทดลองเหล่านี้ยังเป็นงานวิจัยขนาดเล็ก จึงควรรอผลการค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อพิสูจน์ถึงประโยชน์ในข้อนี้ต่อไปนะคะ ยี่หร่าช่วยลดสารต้านอนุมูลอิสระ นอกจากจะส่งผลดีต่อระบบย่อยอาหาร น้ำมันหอมระเหยในยี่หร่า ยังประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย และป้องกันการเกิดโรคร้ายแรงต่างๆในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง หรือโรคหัวใจ แต่จะมีประสิทธิภาพหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ฤดูกาล และสภาพอากาศ บริเวณที่เพาะปลูกยี่หร่าด้วย ดังนั้นจึงควรศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลให้ละเอียด หรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก่อนตัดสินใจใช้ยี่หร่าในการรักษานะคะ ยี่หร่าช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และรักษาสมดุลในร่างกาย หากเราทานใบยี่หร่า 100 กรัม จะได้รับฟอสฟอรัสถึง 215 มิลลิกรัม ซึ่งช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในเซลล์ และเนื้อเยื่อต่างๆ เข้าไปมีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลการใช้วิตามิน และแร่ธาตุในร่างกายให้เป็นปกติ ที่สำคัญยังช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรงอีกด้วยนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ